อุ๊ย
มันต้องแบบว่า
ใช่ซันไหมน่ะ
ใครมาขายแคบหมูอยู่นี่พี่เดี๋ยวไปไหนคุณจูนี่หรือเปล่า
คุณจูนี่แล้ว
คือฉันอยู่บอก
ใคร
เออคุณจูนี่มา
ใครไปคุณจูนี่ไหม
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องนะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ของ
แมนวันอาทิตย์
แรงวันอาทิตย์ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะกินตำบักฮุงค่ะกับจูนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะ บอสนะคะ ขอบคุณบอสหลาย ๆนะคะสำหรับที่ให้โอกาสจูนี่มื้อนี้นะคะได้มาขายแคบหมูค่ะพี่น้องค่ะให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ซอยอุดหนุนแคบหมูน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บค่ะเด็กหน่อยอยู่โรงเรียนค่ะ ปั้นดินน้ำมันอยู่กับกินค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ ฝากพี่น้อง <laughs> ฝากซีรีส์เด้อ ฝากพี่น้องเด้อค่ะ เด้อผู้ใดอยากกินแคบหมูนะคะ อยู่โรงเรียนค่ะพี่น้องค่ะเด็กหน่อยปั่นดินน้ำมันอยู่ก็ได้กินแคบหมูพยาบาลฟินแลนด์เนี่ยแหละค่ะ พี่น้องค่ะ อย่างไร
ผม
จะเดือด
ผมสีขาว
อ๋อ มาเที่ยวสวยกันเยอะมาก อยู่ในตอนแล้วบอกเลยค่ะเลยสวย ฝาก
ถ่ายกล้องสดให้ดูนะฮะ
<laughs> ฝากพี่น้องในเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแคบหมูพยาบาลฟินแลนด์ค่ะ กินกับตำบักหุ่งอุ๊ยกินจนเมิดค่ะพี่น้องค่ะนะคะกูจุนนี่ขายของ
อะไรนะ
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบอลหลาย ๆ ค่ะสำหรับในโอกาสจุนนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆจุนนี้ขายแคบหมู
ไม่แคบหมูป่ะ
มาเดียวขายแคบหมูเดียวซื้อค่ะซื้อแคบหมูค่ะแคบหมู
คิดจับไปเนี่ย
ยัง
เครื่องอุ่นอยู่นี่นี่
พี่ครับเช็คบิลหน่อยครับ
ค่ะ
เครื่องอุ่นยังฉันนะเนี่ยอยากให้คู่ชินจากเราเพลงมักสาวรุ่นไง
เช็คบิลครับเช็คบิล
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวไปรับพี่สาวจ้า น้องก็ตื้อเอามาตะเอื่อยล่ะ
อุ้ย 25เห็นไหม
ไม่ซื้อ
ทำไม
งามS25เอา
ออกไม่ก็หรอ
ซัมซุง
อันนี้
ขายส่งไหมคะครับ
ปกติไลฟ์เป็นที่ต่ออย่างเดียวครับ แล้วก็ขายหน้าร้านด้วยที่อุดร
อยู่ร้านอยู่ที่ไหน
ที่อุดรธานีครับ
คาเฟ่ค่ะเป็นคาเฟ่ แต่มีแซบ
ใช่แต่ส่วนมากขายออนไลน์อย่างเดียว ก็ส่งใน TikTok อย่างเดียวครับ
อันนี้มาอยู่มาแถวนี้บ่อยไหม
มาบ่อยอยู่ครับมารับลูกพอดีลูกอยู่ในซอยนี้ใช่ไหม
ใช่
ตรงไปอีก
ข้างๆหมู่บ้านนี่เหรอ
ฝั่งนี้ไหม
เดี๋ยวอันนี้เป็นอะไรวะ
ก็เสีย
แถวนี้แหละค่ะ
อะไรฟิวเจอร์ใช่ไหม
หลง
ไม่บ้านในแต่เลี้ยวซ้ายไปนี่เป็นวัดอยู่นี่ไหม
ไว้แวะมาบ่อยๆค่ะ
ได้ครับ
ที่ร้านมีพวกแจ่วฮ้อนด้วยสูตรจาก ร้าน
โอเคพี่น้องเด้อเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนเด้อสิไปรับลูกก่อนมันคำแล้วบ๊ายบาย
มันเป็นคล้ายๆนี่ไหมมันเป็นคล้ายๆ iPhone มันเป็น